จังหวัดเชียงใหม่ เร่งทำฝนหลวงเพื่อแก้ไขปัญหาให้เกษตรกร กรมการพัฒนาชุมชนจัดประชุมเพื่อเปิดเส้นทางการท่องเที่ยวในภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ ประชุมเพื่อเตรียมแผนการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สวนสัตว์เชียงใหม่เปิดตัวงานวิจัยสัตว์วงศ์ชะมด
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวท้องถิ่น พบกันเป็นประจำทางสถานีโทรทัศน์ LC cable TV เชียงใหม่ ช่อง 9 แห่งนี้นะคะ วันนี้พบกันในวันศุกร์ที่ 10 ตุลาคม 2557 ค่ะ ข่าวแรกในวันนี้นะคะ เริ่มต้นที่จังหวัดเชียงใหม่เร่งทำฝนหลวงเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรที่เดือดร้อนค่ะ เมื่อวานนี้ที่ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ นายสินชัยพึ่งตำบล นักวิทยาศาสตร์ชำนาญการศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือเปิดเผยว่า ทางศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือจำเป็นที่จะต้องเร่งทำฝนหลวงในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ เนื่องจากในช่วงวันที่ 10 ถึง 11 ตุลาคมนี้ อาจจะมีฝนฟ้าคะนอง ซึ่งเป็นอุปสรรคในการทำฝนหลวง จึงทำให้ทางศูนย์ต้องเร่งทำฝนหลวงเพื่อให้ประชาชนมีน้ำใช้ในการอุปโภคบริโภคอย่างทั่วถึง โครงการพระราชดำริฝนหลวงเป็นโครงการที่ก่อกำเนิดจากพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงห่วงใยในความทุกข์ยากของพสกนิกรในท้องถิ่นทุรกันดารที่ต้องประสบปัญหาขาดแคลนน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคและเกษตรกรรม อันเนื่องมาจากภาวะแห้งแล้งซึ่งมีสาเหตุมาจากความผันแปร และคลาดเคลื่อนของฤดูกาลตามธรรมชาติ โดยพื้นที่ในเขตภาคเหนือที่ต้องการความช่วยเหลือประกอบด้วย จังหวัดลำปาง 3 อำเภอ จังหวัดเชียงใหม่ 2 อำเภอ และจังหวัดตาก 2 อำเภอ และพื้นที่ที่หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงได้เข้าไปปฏิบัติงาน เป็นพื้นที่ลุ่มรับน้ำเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชน เขื่อนแม่กวางอุดมธารา เขื่อนกิ่วลม และพื้นที่เกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่ นายสินชัยกล่าวว่าศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือ รับผิดชอบเขตพื้นที่ทั้งหมด 15 จังหวัดภาคเหนือ โดยมีเป้าหมายเพื่อให้แต่ละพื้นที่มีน้ำกักเก็บไว้ไม่ต่ำกว่า80%แต่เนื่องจากสภาพแวดล้อมจึงทำให้น้ำมีปริมาณที่ไม่เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภค ทางศูนย์จึงต้องเร่งทำฝนหลวงเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน ทั้งนี้ได้บินสำรวจพื้นที่ที่ประสบภัยเพื่อเร่งแก้ไขปัญหาโดยด่วน ข่าวต่อไปนะคะ กรมการพัฒนาชุมชนก็ได้จัดประชุมเพื่อเปิดตัวเส้นทางการท่องเที่ยวที่สำคัญในเขตภาคเหนือค่ะ วันนี้ที่โรงแรม Holiday Inn เชียงใหม่ นายนาวินสินทุสะอาด รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ กล่าวต้อนรับตัวแทนจากกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย และตัวแทนชุมชนหมู่บ้านโอท็อป โดยมีนายอรรถพรสิงหวิชัย รองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อจัดทำแผนการประชาสัมพันธ์ การดำเนินงานโครงการหมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยว ซึ่งครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 5 แล้ว นายอรรถพรสิงหวิชัยกล่าวว่า นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2549 กรมการพัฒนาชุมชน จัดการประกวดหมู่บ้านโอท็อปวิลเลจแชมเปี้ยนเพื่อส่งเสริมให้ชุมชนได้ตื่นตัว ในการคิดริเริ่มสร้างสรรค์เพื่อพัฒนาทรัพยากรของชุมชนให้มีค่า โดยทางกรมการพัฒนาชุมชน ได้จัดสรรงบประมาณในการพัฒนาหมู่บ้าน เพื่อส่งเสริมให้เป็นหมู่บ้านเพื่อการท่องเที่ยว สามารถรองรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชมได้ และในครั้งนี้ถือเป็นโอกาสดี ในการเปิดตัวสุดยอดเส้นทางการท่องเที่ยวหมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยว และได้เปิดตัวเส้นทางการท่องเที่ยวในภาคเหนือ ภายใต้สโลแกน อุ่นไอในสายหมอก โดยมีเส้นทางการท่องเที่ยว 3 จังหวัดได้แก่ บ้านสันติคีรี อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย บ้านยาง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ และบ้านแม่ปิง อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งการจัดทำสุดยอดเส้นทางหมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวในครั้งนี้ นับว่าเป็นโอกาสที่ดี ทั้ง 3 จังหวัดจะได้ร่วมกันสร้างสรรค์เส้นทางแห่งการท่องเที่ยว ให้มีศักยภาพ สามารถเชื่อมโยงเส้นทางการท่องเที่ยว การสร้างมูลค่าเพิ่ม ให้กับหมู่บ้านของตนเอง และสามารถเป็นแหล่งสืบสานภูมิปัญญา และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของนักท่องเที่ยว ที่เข้ามาเยี่ยมชมในหมู่บ้านได้อีกด้วย ค่ะวันนี้จังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ประชุมเพื่อเตรียมแผนการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในปีงบประมาณ 2558 ค่ะ วันนี้ที่โรงแรม Holiday Garden and Resort เชียงใหม่ ได้มีการจัดประชุมจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ประจำปีงบประมาณ 2558 โดยมีนายชนะแพ่งพิบูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในการประชุม ซึ่งในการประชุมครั้งนี้เป็นการจัดประชุมทำแผนปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ประจำปีงบประมาณ 2558 และให้ทุกฝ่ายได้รับทราบภารกิจ แนวทางการนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติ และนำความคิดเห็นข้อเสนอแนะ แนวทางการแก้ไขปัญหาของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง มุ่งสู่การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของจังหวัดอย่างเป็นรูปธรรม โดยยึดนโยบายตามประกาศและคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติ เพื่อนำสู่การลดปริมาณคน หรือผู้ที่เข้าสู่วงจรปัญหายาเสพติดให้น้อยที่สุดนำคนออกจากวงจรการกระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติดให้มากที่สุด รวมทั้งการดำเนินการต่อปัญหายาเสพติดให้ได้ผลอย่างเป็นรูปธรรม และไม่ให้ส่งผลกระทบต่อสังคมและประชาชน
ประชาชน และที่สำคัญที่สุดก็ ยาเสพติดในขณะนี้เรายังใช้ระบบของราชการอยู่ท่านก็คงรู้ดีว่า
ข่าวสุดท้ายในวันนี้นะคะ พาคุณผู้ชมไปที่สวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะ วันนี้ก็ได้มีการเปิดตัวผลสำเร็จ ผลงานวิจัยสัตว์วงชะมดและเผยแพร่ให้กับประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ นายสัตวแพทย์การชัยแสนวงศ์ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ พร้อมด้วยนายสัตวแพทย์สุเมธ กมลนรนาถผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์และวิจัยองค์การสวนสัตว์ นางสาวจารุณีชัยชนะ หัวหน้าโครงการวิจัยเพาะขยายพันธุ์ชะมดเช็ดสวนสัตว์เชียงใหม่ สัตวแพทย์หญิง ดร.อัมพิกา ทองภักดี หัวหน้าฝ่ายวิจัยสำนักอนุรักษ์และวิจัยองค์การสวนสัตว์ ร่วมกันแถลงข่าวเปิดตัว ศูนย์อนุรักษ์วิจัยและแหล่งเรียนรู้สัตว์วงชะมด ในการเปิดตัวศูนย์อนุรักษ์วิจัยและแหล่งเรียนรู้สัตว์วงชะมด เป็นการขยายผลงานวิจัยขององค์การสวนสัตว์ สู่ภาคประชาชน และเกษตรกรรม เพื่อการส่งเสริมการอนุรักษ์สัตว์ป่าอย่างยั่งยืน โดยเปิดให้ประชาชนสามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์วงชะมด โดยเฉพาะชะมดเช็ดและอีเห็น ซึ่งเป็นสัตว์ป่าเศรษฐกิจที่มีศักยภาพทางการตลาดในปัจจุบัน และนำมูลของชะมดมาทำประโยชน์อย่างมากมาย ทั้งกาแฟและผลิตภัณฑ์ที่ทรงคุณค่า ซึ่งชะมดเช็ดเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญในด้านการอนุรักษ์และเศรษฐกิจ เนื่องจากเป็นสัตว์ป่าที่มีความเสี่ยงที่จะสูญพันธุ์ มีสาเหตุจากความเสื่อมโทรมของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อีกทั้งยังถูกล่าและนำมาเลี้ยงเพื่อทำการเช็ดไข ซึ่งมีมูลค่าทางเศรษฐกิจในด้านธุรกิจเครื่องหอม ยาแผนโบราณ ทำให้เกิดการเลี้ยงที่แพร่หลายมากขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาด ในปัจจุบันสวนสัตว์เชียงใหม่มีความพร้อมของคณะทีมงาน จึงได้จัดให้มีสวนเพาะขยายพันธุ์สัตว์วงชะมดเพิ่มเติม ในพื้นที่ของสวนสัตว์เชียงใหม่ โดยจัดตั้งเป็นศูนย์อนุรักษ์ วิจัยและแหล่งเรียนรู้สัตว์วงชะมด เพื่อเป็นศูนย์กลางการเผยแพร่องค์ความรู้ด้านการเพาะขยายพันธุ์สัตว์วงชะมดของภาคเหนือ ยกระดับมาตรฐานจัดการฟาร์มตามหลักสวัสดิภาพของสัตว์ ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารรอบเมืองเชียงใหม่ที่เราได้นำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามและรับชมกันในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามและรับชมข่าวสารที่น่าสนใจรอบเมืองเชียงใหม่ ผ่านทางสถานีโทรทัศน์ LC Cable TV เชียงใหม่ ช่อง 9 แห่งนี้ได้เป็นประจำทุกวันนะคะ และหากพลาดการติดตามรับชม สามารถรับชมย้อนหลังผ่านทาง facebook.com/lc เชียงใหม่ วันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม ดิฉันและทีมงานต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ